เราทำไส้กรอกทานกันเองนะคะ นี่ค่ะเป็น
วุ้นเส้น
ไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ เป็นเนื้อวุ้นเส้นอย่างนี้เลย ไส้กรอกวุ้นเส้นแล้วนี่เฮียการกำลังทำนะคะ เห็นไหมน่าทานมาก เสร็จแล้วเราก็จะมัดใช่ไหมคะเฮีย
ใช่
เราก็จะมัดเป็นแบบ อันนี้ทำเอาไว้ให้น้องเรนะคะ เดี๋ยวน้องเรจะมาหา เฮียการเขาก็เลยอยากทำเอาไว้ให้น้อง เผื่อเอาไปเอ่อเอาไปเข้าไมโครเวฟหรือว่าเอาไปย่างทานที่กรุงเทพนะคะ
ใช่เลย
เออ เผื่อเอาไปฝากเอ่อพี่พี่ปาล์มนะคะไปฝากพี่ปาล์มแล้วก็ฝากเอ่อแฟนน้องเร แฟนน้องเรน้องมิ้งนะคะเอาไปทานกันนะลูกเนี่ยเฮียการเขาตั้งใจ เฮียการเขาตั้งใจทำให้ทานเลยนะลูกนะ พี่มนเองก็จะเก็บเอาไว้ทานที่ร้านเอ่อสักชิ้นสองชิ้นเนาะ
นิดนึง
นิดหน่อยนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวเอาว่าเฮียเขาว่าเขาจะเอาไปให้น้อง
ก็ ไม่ก็เอาส่งไปแบบเขามีหมูด้วยมีวุ้นเส้นด้วย
ส่ง ใช่ เนี่ยบอกเลยว่าตั้งใจทำเลย นะคะพริกกระเทียมนะคะ
อันนี้แบบ
เข้มข้นเลยค่ะหมูพริกกระเทียมเป็นสูตร
แต่อันนี้สูตรแบบว่า เนี่ย จะมีแบบกระเทียมเหมือนลูกโดด
ของเฮียการเลยกระเทียมแบบกรุบกรับอืมนะคะ
แล้วก็กินแบบตัดเลี่ยน
ใช
จ่ริงๆควรกินกับ พริกแห้งนะฮะแล้วก็ขิงสด
รับประกันความอร่อยใช่ไหมคะเฮีย
ใช่
ขอบคุณนะคะ
อันนี้กระบอกนี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องนำไป บรรจุที่ก่อนงานเกษียณพ่อด้วยนะครับผม
ใช่
เราจะนำไปโปรโมทนะครับ อาจจะ สร้างรายได้ให้กับคนที่เขาจะเกษียณนะครับผม
<laughs>
เดี๋ยวต้องไปบอกสูตรนะฮะ
โอเค ขอบคุณนะคะ